นางเป็นเพียงอดีตลูกสาวนายพล คิดว่าใหญ่มาจากไหนกัน ถึงได้กล้ามาทำตัวหยาบคายกับข้าเช่นนี้ ดีนะที่ข้าอดใจไว้ ไม่งั้นข้าคงได้ตบนางแน่ ยุนเซียน เจ้าอย่าได้โกรธอีนางผู้หญิงเอาแต่ใจแบบนั้นเลย เดี๋ยวข้าจะช่วยฉีกหน้านางให้กับเจ้าเอง ฝ่าบาท ท่านนี่ช่างประเสริฐยิ่งนัก ข้าหวังว่าท่านจะไม่ลืมคำพูดที่พูดมานะเพคะ แน่นอน ตอนนี้ทั้งหัวใจของข้ามีเพียงแต่เจ้าผู้เดียวเท่านั้น ข้าไม่มีทางผิดคำพูดหรอก เจ้าจะเป็นใครกัน นั่นมัน อ้า ทำไมรถม้าถึงหยุดวิ่งกันล่ะ ฝ่าบาท นั่นมัน เจ้า เจ้าเป็นใครกัน <laughs> น่าเสียดาย ที่ข้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธของข้าได้เหมือนอูเสีย เกิดอะไรขึ้นกัน ช่วยพวกข้าด้วย นายท่าน ข้าหวังว่าที่นี่จะไม่เป็นที่สุดท้ายที่ท่านย่างเท้าออกไปนะครับ ไม่แน่นอนจ้ะ นายท่าน ข้าอยากทราบว่าท่านจะรักษาการบาดเจ็บของท่านลุงและท่านปู่ของท่านหรือไม่ เมียว แน่นอนสิ พ่อของจิ้นอูเสียเจ้าของร่างนี้ได้ตายอย่างสมเกียรติในสนามรบ ส่วนลุงของเขาเป็นอัมพาต ปู่ของเขาเป็นวีรบุรุษคนสำคัญของประเทศนี้ แถมตัวนางยังไม่มีวิญญาณทูตอัตลักษณ์อีก แต่ตอนนี้เรื่องทั้งหมดนี้มันจะเป็นเพียงแค่อดีต ต่อจากนี้ไป ข้าจะเป็นคนเปลี่ยนโชคชะตาอันโหดร้ายนี้เอง นายท่าน ข้ารู้สึกว่านิ้วของท่านมีพลังงานบางอย่างไหลออกมา นี่มัน พลังงานนี้มันอ่อนมาก ถ้าข้าไม่ได้อยู่ในร่างของท่านกับมัน ข้าคงไม่รู้สึกถึงมันแน่ กลิ่นของมันหอมมาก นายท่าน ข้าอยากทราบว่านี่มันคือดอกอะไรกัน วิญญาณทูตอัตลักษณ์ประเภทพืชอย่างนั้นหรอ นี่เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าละไม่แปลกใจเลยที่เจ้าไม่รู้สึกถึงวิญญาณทูตอัตลักษณ์ของตน วิญญาณทูตอัตลักษณ์ประเภทพืชนั้นหายากมาก ไม่เหมือนกับจำพวกสัตว์และอาวุธที่ปรากฏมาเป็นแหวน ผู้คนส่วนมากต้องสิ้นหวัง เมื่อไม่มีวิญญาณทูตอัตลักษณ์ปรากฏออกมา แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นวิญญาณทูตอัตลักษณ์ประเภทพืช จึงทำให้พวกเขาคิดสั้นและสังหารตัวตาย เจ้านี่โชคดีจังนะ ที่ปรากฏออกมาก่อนที่เจ้าจะคิดสั้นนะ ตัวเจ้าไม่กลิ่นคาวเลือดนี่ ถ้างั้นครั้งหน้าข้าควรอาบน้ำก่อนมาหาเจ้าสินะ ก็ได้ในเมื่อพวกเจ้าเห็นว่าข้าแก่จนไร้ประโยชน์แล้ว จึงได้กล้ามาเยาะเย้ยหลานสุดที่รักของข้าถึงวังหลินขนาดนี้ แต่สงสัยกรรมมันคงจะติดจรวดไปหน่อย กรรมติดจรวด นี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอครับท่านพ่อ ก็ในขณะที่องค์ชายสองกำลังจะกลับพระราชวัง ได้ถูกคนรอบทำร้ายบนทางกลับ ผู้คนส่วนมากคิดว่านี่เป็นฝีมือเจ้าที่จ้างคนพวกนั้น แล้วองค์ชายสองเป็นอย่างไรบ้างครับ เขายังมีชีวิตรอดอยู่ และไปหยุนเซียน คนของนิกายชิงหยุนก็ปลอดภัยเช่นกัน และเมื่อเช้านี้ฝ่าบาททรงพิโรธมาก เลยสั่งให้พ่อไปหาเบาะแสของคนร้ายและสังหารพวกมัน พ่อกลัวว่านี่จะสื่อเป็นคำเตือนให้กับวังหลินของเรา ชิ ถ้าท่านพี่ไม่ตายแล้วก็ และถ้าข้าไม่เป็นอัมพาต พวกแกก็คงไม่กล้ามากำจัดวังหลินของเราหรอก ในเมื่อนกมันตายไปแล้ว เราก็เพียงแค่หยิบคันศรขึ้นมาใหม่เท่านั้น และข้าก็ไม่ยอมให้คนในวังหลินและคนในตระกูลของข้าได้รับบาดเจ็บหรอก โดยเฉพาะหลานรักอูเซียของข้า ท่านปู่ หลานปู่ หนูรู้ไหม หนูเป็นอัจฉริยะในวงการแพทย์ ปู่เชื่อว่าหนูจะต้องถอดรหัสพันธุกรรมนี้ได้แน่ และถ้าหนูไม่สามารถถอดรหัสนี้ได้ ก่อนการประชุมจะเริ่มแล้วก็ หนูจะต้องมาเป็นตัวทดลองของปู่นะ ฮ่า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 หลานปู่ หนูอย่ากลัวไปเลยนะ นี่ก็เพื่อมนุษยชาตินะ นายท่าน เขาบอกว่าจะไม่ยอมให้ใครได้รับบาดเจ็บสินะ โดยเฉพาะข้า นี่มันเป็นสิ่งที่คนเป็นปู่ควรทำกับหลานตัวเองเหรอ อูเซีย ท่านปู่ หนูต้องการยกเลิกงานมั่นค่ะ อูเซีย เมื่อกี้เจ้ากล่าวว่าอะไรนะ หนูกล่าวว่า หนูต้องการยกเลิกงานมั่น และหนูต้องการเรียนวิชาแพทย์ค่ะท่านปู่